สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเขมนัชชา กุยาวัฒนานนท์ รหัส 6321390033 วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับข่าวที่เป็นข่าวสะเทือนใจ สะเทือนขวัญ และเป็นข่าวที่ดังในช่วงหนึ่งของฆาตกรต่อเนื่อง นายสมคิดพุ่มพวงค่ะ สำหรับประวัติของนายสมคิดพุ่มพวงหรือว่าบังนะคะ ปัจจุบันอายุ 55 ปี เคยก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องเมื่อช่วงปี 48 จำนวน 5 ศพนะคะ โดยเฉพาะเดือนมิถุนายนเดือนเดียวเนี่ยก่อเหตุถึง 4 ศพ 4 คดีนะคะ โดยพฤติกรรมของสมคิดพุ่มพวงนะคะ คล้ายกับพฤติกรรมของแจ็คเดอะริปเปอร์ฆาตกรต่อเนื่อง 5 ศพนะคะ ที่ฆ่าหญิงสาวโสเภณีนะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะทำให้นายสมคิดได้รับฉายาว่าคิดเดอะริปเปอร์เมืองไทย ซึ่งประวัติของนายสมคิดนั้นก่อเหตุคดีแรกเมื่อวันที่ 30 มกรานะคะ ปี 48 นักร้องสาวคาเฟ่ตายในสภาพถูกมัดและกดน้ำเสียชีวิตภายในห้องพักของโรงแรมในจังหวัดมุกดาหาร โดยเหยื่อเนี่ยถูกปล้นทรัพย์สินไปจนหมดนะคะ ต่อมานะคะวันที่ 4 มิถุนายน นายสมคิดได้ก่อเหตุฆ่าสาวหมอนวดแผนโบราณตายคาโรงแรมในจังหวัดลำปาง ซึ่งนายสมคิดนะคะบีบคอจนตายคามือ กระทั่งวันที่ 11 มิถุนายน นายสมคิดก่อเหตุอีก โดยลงมือฆ่านักร้องสาวคาเฟ่โดยการรัดคอด้วยสายไฟ ตายในห้องพักโรงแรมชื่อดังจังหวัดตรังนะคะ ต่อมานะคะก่อเหตุซ้ำอีกในวันที่ 18 มิถุนายน ลงมือฆ่าสาวหมอนวดอีกราย โดยใช้วิธีการจับเหยื่อนะคะกดน้ำตายคาโรงแรมในจังหวัดอุดรธานี หลังจากนั้นนะคะก็ฆ่าหญิงสาวอายุ 25 ปี เป็นหมอนวดแผนโบราณเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน ซึ่งพฤติกรรมของนายสมคิดคือใช้วิธีลวงให้เหยื่อเนี่ยเข้าไปพักในแมนชั่นแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลสนุเหตุจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อร่วมหลับนอนก่อนจะบีบคอจนขาดใจตายแล้วปล้นชิงทรัพย์หนีไป ก่อนที่นายสมคิดเนี่ยจะถูกเจ้าหน้าที่นะคะกองปราบปรามสอบสวนเนี่ยจับกุมได้ในที่สุดและอ้างว่าบันดาลโทสะเนื่องจากว่าเหยื่อที่ถูกฆ่าตายนะคะขอเพิ่มค่าตัวหลังจากที่ร่วมหลับนอน แล้วก็ทั้งคดีนะคะก็สิ้นสุดที่ศาลฎีกาเนี่ยให้จำคุกตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะถูกจำคุกที่เรือนจำบางขวางนะคะ ต่อมาได้ย้ายไปจำคุกที่เรือนจำจังหวัดหนองคาย ก่อนถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 62 เนื่องจากมีความประพฤติดีเรียบร้อย แล้วก็เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมค่ะ แต่ไม่นานนะคะก็มาก่อเหตุฆาตกรรมนางรัศมีมุริจันทร์นะคะ อายุ 51 ปี เหตุเกิดนะคะภายในบ้านพักนะคะอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นรายที่ 6 เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ปี 62 สภาพศพนะคะถูกห่อด้วยผ้าห่มท่อนล่างเปลือย ส่วนท่อนบนสวมเพียงเสื้อยืด บริเวณลำคอนะคะถูกพันด้วยสายไฟ แล้วก็เทปใสนะคะ ข้อเท้าเนี่ยถูกพันด้วยสายชาร์จแบตนะคะ ร่างกายเนี่ยไม่มีการถูกทำร้าย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีการรื้อค้นภายในสิ่งของภายในบ้านนะคะ แล้วก็ศพนะคะถูกอำพรางโดยเอาร่างของผู้ตายเนี่ยวางไว้ตรงระหว่างที่นอนขนาด 3 ฟุต 2 อันแล้วทับด้วยที่นอนขนาด 6 ฟุตนะคะ แล้วก็พยานนะคะเป็นหลานนะคะของผู้ตายเนี่ยให้การยืนยันว่านางรัศมีเนี่ยซึ่งเป็นน้าสาวเนี่ยและเป็นม่ายมานานนะคะพาผู้ชายอายุประมาณ 40-50 ปีเนี่ยไปพบญาติพี่น้องในหมู่บ้านและบอกว่าเป็นแฟนใหม่ เป็นชาวนครศรีธรรมราช มีอาชีพเป็นทนายความ แต่ปัจจุบันเปิดสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายที่จังหวัดพัทลุงและเดินทางมาเยี่ยม ซึ่งพี่น้องเนี่ยก็คือไม่มีใครว่าอะไรนะคะ เพราะว่าหลังจากที่น้าสาวเลิกกับสามีเนี่ยน้าสาวเนี่ยก็มีแฟนใหม่มาเรื่อยๆ 4-5 คน ล่าสุดนะคะก็คือนายแขก คนที่ญาติพี่น้องเนี่ยเชื่อว่าเป็นฆาตกรลงมือฆ่าน้าสาวและหลบหนีไป ซึ่งที่จริงนะคะนายแขกนะคะก็คือนายสมคิดฆาตกรต่อเนื่องฆ่านะคะมา 5 ศพ และตำรวจนะคะได้ให้การไว้ว่านายสมคิดนะคะจะเลือกเหยื่อที่เป็นหญิงอาศัยอยู่ตัวคนเดียว เมื่อรู้จักกันจะวางตัวนิ่งพูดจากับเหยื่อดี เอาใจเก่งจนฝ่ายหญิงไว้ใจและก็ตายใจนะคะใช้ชีวิตร่วมกัน และจะใช้ความไว้ใจของฝ่ายหญิงนั้น ลงมือฆ่าด้วยวิธีการรัดคอ ซึ่งช่วงที่รัดคอฝ่ายหญิงนั้นนายสมคิดจะนั่งดูฝ่ายหญิงเนี่ยขาดใจตายคามือ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยผู้ต้องหาเคยรับสารภาพกับชุดจับกุมเมื่อ 10 ปีก่อน ในเวลาที่เห็นผู้หญิงที่มีใจให้หรือเหยื่อรายต่างๆเนี่ยถูกรัดคอและกำลังสิ้นใจต่อหน้าต่อตาคือความสุขที่สุดนะคะ แล้วก็ในวันที่ 2 เมษายน ปี 64 นะคะศาลจังหวัดขอนแก่นอ่านคำพิพากษาในคดีฆาตกรต่อเนื่องจากกรณีนายสมคิดพุ่มพวงนะคะก่อคดีฆ่ารัดคอหญิงวัย 51 ปี ชาวอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นเหยื่อรายที่ 6 เมื่อปลายปี 62 นะคะ ทั้งที่นายสมคิดเนี่ยเพิ่งพ้นโทษจำคุกตลอดชีวิตจากคดีฆ่า 5 ศพ ศาลตัดสินว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดจริงตามฟ้อง พิพากษาลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย ซึ่งสั่งลงโทษให้ประหารชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ